สถานการณ์การท่องเที่ยวอยู่ลาวตอนนี้เป็นแนวใดนะทุกคนว่าครึกครื้นบ่หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆเสียงก็มักเว้าว่าเออ คนอ่าไทยบ่ไปเที่ยวลาวก็ซ่างเนาะเพราะว่าก็สิมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆยังอยากจะเข้ามาเที่ยวประเทศลาวอีกหลวงหลายโดยเฉพาะนะทุกคนวันหยุดยาวเนาะ ใกล้ที่จะมาถึงนี่ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรแพรว่าเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็อยากไปเที่ยวหลวงพระบางอยากไปเที่ยวลาวอยากไปหลิ้นน้ำสงกรานต์แต่ว่าย้อนคำเว้าของคนนะทุกคนได้ออกมาเว้าต่อปากต่อคำเนาะต่อ สบายดีสบายดีสวัสดีจ้า เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเนาะกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเนาะ ทุกคนมื้อนี้แพรว่าก็สิมาอ่ะให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่า สถานการณ์การท่องเที่ยวอยู่ลาวตอนนี้เป็นแนวใดนะทุกคนว่าครึกครื้นบ่หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆเสียงก็มักเว้าว่าเออ คนอ่าไทยบ่ไปเที่ยวลาวก็ซ่างเนาะเพราะว่าก็สิมีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆยังอยากจะเข้ามาเที่ยวประเทศลาวอีกหลวงหลายโดยเฉพาะนะทุกคนวันหยุดยาวเนาะ ใกล้ที่จะมาถึงนี่ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรแพรว่าเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็อยากไปเที่ยวหลวงพระบางอยากไปเที่ยวลาวอยากไปหลิ้นน้ำสงกรานต์แต่ว่าย้อนคำเว้าของคนนะทุกคนได้ออกมาเว้าต่อปากต่อคำเนาะต่อเถียงกันค้อนๆอีกเบิดผู้หนึ่งและผู้หนึ่งเว้าง่ายๆซะ แพรว่าก็บ่ค่อยอ่าแพรว่าก็บ่ขอเอ่ยชื่อนะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะในโซเชียลว่า เบิดผู้หนึ่งและยังผู้หนึ่งนะทุกคนมาเว้าให้เนาะว่าเออบ่ไปก็ซ่างเนาะก็ยังมีนักท่องเที่ยวคนอื่นอยากจะไปเที่ยวนะทุกคนแต่แพรว่าได้เห็นคอมเมนต์นี่ บอกเลยนะทุกคนในในขณะที่เราเป็นแบบว่าใช้แรงงานเออ ที่เราเป็นแบบว่าคนของสาธารณะนะทุกคนที่ได้เล่นโซเชียลนะแพรว่าอ่านคอมเมนต์แล้วรู้เลยว่า บ่ละอ่ะบ่มีและ ไปเบิ่งนี่นะทุกคนเบิ่งที่อ่ามีแอดมินเนาะคนหนึ่งหรือว่ามีอ่า บุคคลท่านหนึ่งที่เพิ่นอยู่ลาวเนาะเพิ่นได้ถ่ายส่งมาให้เนาะทุกคนบางบ่อนก็เงียบสงัดอีหลีนะ อันนี้ก็อาจจะมองอีกมองอีกมุมหนึ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเบิ่งอีกมุมหนึ่งนี่มันก็บ่แม่นเรื่องปกตินะทุกคนเนาะเพราะว่าอิหยังมันสิเงียบขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะก่อนที่จะไปเบิ่งก็ถ้าชอบคลิปนี้แพรว่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรว่านำเด้อเพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้แพรว่าจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
สวัสดีนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้แอดมินจะพาทุกทุกท่านไปชมเมืองหลวงพระบางนะครับ คลิปนี้เป็นเพื่อนที่อยู่เมืองหลวงพระบางส่งมาให้นะครับ แอดมินไม่ได้ไปเมืองหลวงพระบางนะครับ หลังจากที่มีกระแสดราม่ากุนขแมนะครับ ก็ให้ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ นานาในคลิปช่องเราว่าจะไม่ไปเมืองหลวงพระบาง จะไม่ไปเที่ยวเมืองลาวนะแอดมินเคยลงภาพบริเวณเมืองภูสีนะครับ บริเวณตรงนี้ไปแล้วนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะขึ้น pop-up ข้างบนขวามือให้นะครับ คลิปที่แอดมินลงไปที่แล้วนะครับ บรรยากาศเมืองหลวงพระบาง แต่วันนี้พาทุกๆท่านมาชมเมืองหลวงพระบางยามเย็นนะครับ และก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าทำไมไม่ไปสอบถามแม่ค้า หรือว่าไม่ไปสอบถามโรงแรม ไม่ไปสอบถามบ้านพัก ว่าเขาได้รับผลกระทบไหมนะครับ แอดมินบอกให้เพื่อนไปสอบถามแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ เขาไม่อยากออกสื่อ
ก็เป็นการตลาดได้เลยนะครับ ถ้าไปสัมภาษณ์หรือว่าถ้าถูกสัมภาษณ์นะครับ มันก็ปกติมันก็ดังอยู่แล้วนะครับ แต่ดังในแง่ลบนะครับ ถ้าโดนสัมภาษณ์โดนทำคลิปโดนอะไรประมาณนี้ก็มันก็ไม่ดูดูไม่ดีนะครับ ในสายตานักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ทุกทุกท่านคิดเอานะครับ
นะครับ ก็เพราะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบริเวณแถวนี้ก็รู้จักหน้าค่าตากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน่วยธุรกิจอะไรนะครับ การโรงแรมที่พักหรือพ่อค้าแม่ค้าขายของฝาก พ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดเช้านะครับ เขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ ทุกท่านแอดมินก็อยากสัมภาษณ์เขาอยากให้เพื่อนไปสัมภาษณ์เขาเหมือนกันนะครับ ว่าเขาได้รับผลกระทบอะไรไหม แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าได้ยินเรื่องนี้อยู่นะครับ ได้ยินชัดเจนเลยเรื่องกุนขแมดราม่ากุนขแมที่เป็นข่าวอยู่นะครับ ทุกทุกท่านก็รับทราบแค่นี้นะครับ แอดมินก็เลยนำเสนอแค่บรรยากาศมาให้ทุกทุกท่านได้ชมกันนะครับ บรรยากาศว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยมาเที่ยวกันหรือเปล่านะครับ
十八万嘛，就是。
จะว่าไปแล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นคนไทยเท่าไหร่นะครับ ทุกท่านสำเนียงก็จะเป็นพวกคนจีนพวกทางยุโรปตะวันตกซะหลายกว่านะครับ
三十九。
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณมุมหัวมุมตรงตลาดมืดนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายขายของกินมากกว่านะครับ เยอะที่สุดนะครับ อยู่บริเวณนี้ ตรงมุมปากทางเข้าไปตลาดมืดที่ ที่เพื่อนแอดมินเดินผ่านเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งกินข้าว อาหารของกินเยอะนะครับ เขาก็มายืนถ่ายคลิปให้อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวคนไทยหรือเปล่านะครับ ทุกท่าน ว่ากระแสมันแรงเหลือเกินนะครับ ถ้าจะมีก็แอดมินคิดว่ามีก็พวกที่จองตัวพวกคนที่จองทัวร์จองโรงแรม จองบ้านพักอะไรไว้แล้วนะครับ ที่มาช่วงนี้ เพราะว่าได้จองมาแล้วนะครับ ก็ต้องเสียดายตังค์เลยไหนๆก็จะมาเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศได้จองได้เสียเงินไปแล้วนะครับ ถือว่าเสียดายนั่นแหละแอดมิน ถ้าเป็นแอดมินแอดมินเสียดายนะครับ ก็เลยต้องมานะครับ แต่ รอดู สิ้นเดือนมีนานะครับ ช่วงสงกรานต์ช่วง เทศกาลปีใหม่ของเรานะครับ คือสงกรานต์เนี่ยว่าจะมีมาไหมนะครับ เดี๋ยวจะนำคลิปช่วงนั้นมาให้ชมอีกนะครับ รอดูยาวๆนะครับ ถ่ายตลาดมืดเสร็จเดินตลาดมืดสุด ซอยนะครับ สุดถนนแล้วเขาก็จะมานั่งพักอยู่ที่เดิมคือตรงบริเวณหอพิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะครับ ตรงหน้าข้างหน้าแอดมินเนี่ยข้างหน้าท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นหอพระบางนะครับ เขาก็มานั่ง บริเวณตรงนี้จะเป็นที่เช็คอินของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะนิยมมาถ่ายภาพถ่ายคลิปบริเวณตรงที่เขายืนถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันจะสวยนะครับ เขาก็มายืนรอดูบรรยากาศว่าจะมีนักท่องเที่ยวลงมาจากภูสีไหมครับ เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นภูสีนะครับ บริเวณที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แอดมิน ก็เคยลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่ดราม่ากุนขแมนะครับ แอดมินก็เคยมาบริเวณตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ชมภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ บริเวณตลาดมืดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรง ตรงที่เขาไปเดินตลาดมืดตลาดยามเย็นนะครับ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ
เป็นจั่งใดล่ะเนาะทุกคนพอได้เบิ่งกันแล้วเนี่ยในความรู้สึกของแพรวาก็คิดว่ามันก็ ก็อย่างทุกคนเห็นนะเว้าหยังหลายก็บ่ได้เนาะก็คนเฮานะถ้า อย่าอ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะทุกคนอย่า อย่าคิดว่าตัวเองดีหลายนะทุกคนเฮาก็ต้องเบิ่ง อ่าคนอื่นนำบ่แม่นสิคิดอิหยังก็มีแต่ว่าดีดีบ่ยอมอ่าอ่าลดทิฐิเนาะทุกคนทิฐิมานะลงแล้วก็เฮ็ดให้ หลายๆคนหลายๆอ่าท้องหรือว่า ปากท้องนะทุกคนบอกง่ายๆคือคนธรรมดาอ่ะ บ่มีสิกินบ่มีสิใช้เนาะทุกคนเพราะว่าคนที่ ได้รับ ผลกระทบหั้นคือบ่แม่นคนที่ อ่ามีอยู่แล้วแต่เป็นคนที่บ่มีอิหยังจะกินเลยหาหาเช้ากินค่ำหรือว่าหาค้าขายแบบว่า บางคนเนาะทุกคนถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่เขาขายน้ำขายขนมนมเนยเนี่ยเพิ่นก็ยังมีรายได้นำได้แต่ณที่เนี่ยคือหาหยังก็บ่ได้โดยเฉพาะเวลาที่คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเพิ่นอยากไปเที่ยวน่ะ เพิ่นจะมักหากินแบบว่าของที่เพิ่นบ่ค่อยจะได้กินเนาะทุกคนก็อย่างเช่นคนที่ว่าเอามาขายน่ะก็คือคนธรรมดานี่แหละเนาะแม่ค้าธรรมดาคนแบบในชุมชนในในชุมชนในหมู่บ้านธรรมดานี่แหละทุกคนแต่ที่นี่ถ้ามันบ่มีล่ะมันก็จะเฮ็ดให้ อ่าการซื้อหรือว่าการขายนี่ลดน้อยถอยลงหรือว่าง่ายๆคือการขายลดน้อยถอยลงแล้วก็รายได้ก็บ่ค่อยมีนะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แล้วเนาะแพรวาก็เลยอยากจะบอกว่า คนเฮานะทุกคนไม่บ่ควรมีอ่าทิฐิเนาะบ่ควรจะออกมาเว้าในสิ่งที่มันบ่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน หรือว่าต่อคนธรรมดาอันนี้แพรวาก็บ่ขอเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามนะทุกคนบ่อยากจะมีปัญหาหลายเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนได้รู้ๆได้เห็นกันแล้วเนาะแพรวาก็อยากจะ มีที่อยู่เว้าง่ายซะ <laughs> โอเคเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะชอบคลิปนี้แพรวาก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้ะ ถ้าหากว่าคำเว้าคำจาอิหยังบ่ ชัดเจนก็ได้เนาะ ไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ